มาดูวิธีการเกี่ยวตัวเบ็ดเข้ากับตัวเหยื่อนะครับผมก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมได้ทำแบบเป็น mark ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย คือใส่ตัวเบ็ดได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นแรกเราจับมานะครับ เราก็วัดเลยนะครับ นี่เราวัดขนาดนะครับ ให้ห่วงเนี่ยโผล่มาจากปากประมาณนี้เนี่ยวัดอย่างเงี้ยครับ แล้วดูระยะว่าเบ็ดเนี่ยมันจะต้องทิ่มเข้าตรงจุดไหนนะครับ แบบนี้ครับเราประมาณเอานะครับ แต่ง่ายยิ่งขึ้นก็คือผมทำ mark ไว้ให้นะครับ เนี่ยก็จะมี mark ตรงคางเหยื่อ แล้วก็มีรูตรงเหมือนเป็นตูดมันนะครับ เป็นเป็นเป็นรูไว้เพื่อที่จะเป็น mark ให้เบ็ดทิ่มเข้าไป แต่ว่าด้านบนเนี่ยเราก็กะเอานะครับ เพราะว่าด้านบนผม ไม่ได้ทำไว้นะครับทำไว้แต่ด้านล่างตอนเจาะเข้านะครับ ตอนเจาะออกเราก็กะเอาประมาณ นี่ครับ วิธีเกี่ยวนะครับผมเล็งให้ตรงกลางนะครับ ตรงกลางปากเนี่ยปลายสุดเนี่ยครับ เจาะลงไปนะครับผมโดยประมาณให้มันมาโผล่ตรงนี้นะครับ คือเราเจาะลงไปก่อนแล้วค่อยงัดกลับมา ทีนี้เรางัดกลับมาเนี่ยให้มันโผล่ทะลุตรงจุด mark พอดีนะครับ นี่แบบนี้ครับนะครับ เดี๋ยวเราก็ลูดมาเลยนะครับ เอาไปให้สุดห่วงมันอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลย นะครับ มันก็จะอยู่ ได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ได้ประมาณนี้ แล้วตรงนี้เราก็ทิ่มเข้ารูที่ผม mark ไว้ให้เลย แล้วก็ทะลุขึ้นด้านบนนะครับ เนี่ย จับ ทิ่มลงไปเลย ตรงๆนะครับ ทิ่มตรงๆ แล้วขึ้นไปตรงๆ เนี่ยขึ้นไปตรงๆ ปุ๊บ แล้วก็ลูดออกมา มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ตัวเหยื่อก็จะไม่คดไม่งอนะครับ แต่ถ้าตัวใส่เข้าไปแล้วตัวเหยื่องออยู่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เหยื่อจะไม่เกิด action นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ตัวเหยื่อจะต้องตรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เวลาลากมันถึงจะเกิด action ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันนะครับ นะส่วนตัวเบ็ดนะครับ เราจะต้องมีการฝังปลายคมเบ็ดนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดสวะนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะทำเป็นนูนๆขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอา เอาเบ็ดเนี่ยจิกเข้าไปนะครับ จะจิกซ้ายจิกขวาได้หมดนะครับ แล้วแต่เราเนี่ยจิกเข้าไปให้ตัวเบ็ดเนี่ยมันฝังเข้าไปในเนื้อยางเพื่อไม่ให้คมเบ็ดมันโผล่ออกมานะครับ เวลาตีจะได้ไม่ติดหญ้าติดสวะนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้เลย ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ย เราต้องดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยผมทำตัวยึดไว้ให้เพื่อที่จะไม่ให้ขามันเสียทรงง่ายนะครับ เวลาเราเก็บรักษาเนี่ย เวลาเราเอาไปเก็บนะครับ มันก็จะอยู่ทรง ทีนี้ก่อนใช้งานเราต้องดึงออกนะครับ เนี่ยถ้าไม่ดึงออกก็ต้องใช้กรรไกรหรือมีดตัดนะครับ นี่ครับ ตรงช่วงเนี้ย อันนี้ผมก็จะลองดึงออกดูเลยนะครับ เนี่ยดึงอย่างเงี้ย ปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะขาดออกจากกันนะครับทำให้ขาเนี่ยตีน้ำนะครับ ถ้าเราไม่ดึงมันก็จะ ไม่ตีน้ำนะครับ ผม เนี่ยดึงออกสองข้างเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขาจะตีน้ำแผลบๆๆใส่ตัวเบ็ดแล้วให้ตัวเหยื่อตรงแบบนี้ โอเค ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ไปลองใช้งานกันเลยครับ